มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำจังหวัดเชียงใหม่สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจยกความยั่งยืนสู่ชุมชน สร้างรายได้กว่า 6.1 ล้านบาทต่อปี นางสุจารีพิชาผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 เชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าจังหวัดเชียงใหม่นับว่าเป็นพื้นที่นำร่องในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของประเทศไทยโดยภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติส่งผลให้มีศักยภาพในการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพสูงทั้งพืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับและพืชเศรษฐกิจที่มีความหลากหลายชนิดต่างๆพัฒนาไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีอัตลักษณ์หนึ่งในต้นแบบความสำเร็จคือวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำ ตำบลปงแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่มุ่งเน้นในการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในรูปแบบของชุมชนโลคาร์บอนสามารถที่จะคว้ารางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 สาขารางวัลความยั่งยืนซึ่งจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้การขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ทางด้านปัจจัยการผลิตองค์ความรู้การบริหารจัดการการสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดจนการพัฒนาและเชื่อมโยงการตลาดซึ่งในส่วนของสทท.1 ได้ลงพื้นที่การจัดทำข้อมูลแนวทางการพัฒนาเพื่อให้เกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนและการจัดทำโครงการที่ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ได้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนควรจะมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้การถ่ายทอดอัตลักษณ์ชุมชนผ่านช่องทางต่างๆพร้อมทั้งเชื่อมโยงกับแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวของททท.ที่มุ่งสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงคุณค่าและความยั่งยืนแนวทางดังกล่าวจะช่วยเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจการยกระดับรายได้ให้เกษตรกรและชุมชนพร้อมทั้งรักษาสมดุลของธรรมชาติและวิถีชีวิตท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นางณัชกันชัยราชประธานวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำโทรศัพท์ 0956910707 จบข่าวสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรข่าว